กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สมาชิกรัฐสภา กราบเรียนครับมาตรานี้เป็นมาตราที่น่าสนใจที่ท่านได้ให้ความสนใจอย่างยิ่งครับในการเติม ข้อความทั้งมาตรา สิบหกทับหนึ่ง สิบหกทับสอง นะครับแล้ววรรค สอง สิบหกวรรคทับสองด้วยแต่ผมไม่อธิบาย สิบหกทับสองนะครับเอาเฉพาะ ขอมีส่วนร่วมในเรื่องของ สิบหกทับหนึ่ง นะครับ สิบหกทับหนึ่ง นั้นก็สืบเนื่องมาจาก สิบหก นั่นแหละครับถึงต้องขยายความเป็น สิบหกทับหนึ่ง ในประเด็นที่สำคัญครับมันเป็นเรื่องของการเพิ่ม เพิ่ม สมรรถนะในการผลิตนะครับแล้วผลิตภาพ นะครับผลิตภาพก็คือ การวัดประสิทธิภาพของการผลิตนะครับคือเรื่องการทำงานเรื่องการ service ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ โดยเฉพาะที่ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์คือการทำให้สังคมและชุมชนเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากนะครับจากการที่ได้ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพของผลผลิตของนวัตกรรมแล้วก็งานวิจัยนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ เนื้อความในมาตรานี้นะครับเน้นย้ำลงไปที่ไหนครับเน้นย้ำไปที่เกษตรกร กลุ่มผู้ มีอาชีพในชุมชนวิสาหกิจชุมชนครับท่านประธานครับเน้นนะครับวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคม เอส ดี ครับ มันเป็นสินทรัพย์ใหม่ ที่ประเทศไทยเนี่ยต้องให้ความสนใจเรื่อง เอส ดี ให้มากๆนะครับ เพราะว่าการที่จะทำงานเพื่อให้เกิด ผลิตภาพและผลิตภัณฑ์ที่ เป็นประโยชน์แก่สังคมคือหน่วยผลิตคือหน่วยที่มีทุนใหญ่เนี่ยต้องให้ความสนใจเรื่องของ การสร้างสินค้า หรือ Product ให้กับสังคมและตอบแทนหรือคืนคืนให้กับสังคมนะครับการคืนให้กับสังคมนั้นเป็นหัวใจสำคัญครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสและประชาชนในเขตพื้นที่ รวมทั้งการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศท่านประธานครับ ตรงนี้คณะกรรมการ จะต้องจัดสรร กองทุนนะครับกองทุนให้ นะครับ เพียงพอและเหมาะสมนะครับผมเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและขอให้การสนับสนุนในมาตรานี้นะครับ โดยเฉพาะความลงรายละเอียดเพราะการที่จะทำให้เกิดวงจรของเศรษฐกิจ ฐานรากและเศรษฐกิจที่มีความยั่งยืนนะครับ Standard Sustainable เนี่ยครับ เอ่อ product เนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วให้คนในสังคมหรือคนในรากหญ้าในชุมชนได้ นำเอา เขาเรียกว่านวัตกรรมเนี่ยไปต่อยอดนะครับไปเพิ่มสมรรถนะแล้วเกิดกระแสของการผลิตหรือการต่อยอด วายุของสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นนั้นจากการได้นวัตกรรมนะครับ อย่างเช่นเกษตร ในภาคเกษตรข้าวเนี่ยครับข้าว ทำไงให้แกบที่เราต้องทิ้งเนี่ยครับเกิดนวัตกรรมแกบเนี่ยมันกลายเป็นเศษขยะหรือขยะที่เกิดขึ้น สามารถทำให้เกิดการ สร้างสรรค์ของเนื้อแกบที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับ มีมูลค่าจากไม่มีราคาเนี่ยกลายเป็นมูลค่าที่มีราคานะครับอาจจะเป็นแผ่นรองพื้น เช็ดรองเท้า นะครับหรือเอาไปผสมสาร อย่างอื่นเพื่อทำมูลค่าของมันเกิดขึ้น นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันจะทำให้คนรากหญ้าเศรษฐกิจรากหญ้าเนี่ย มี พลังที่จะเสริมสร้างในการสร้างผลผลิตนี้ให้มากขึ้นและต่อยอดโดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคของพืช ที่แปลงสัญชาติมาจากยาเสพติดนะครับไม่ว่ากระท่อมกัญชา นะครับ กัญชงต่างๆเนี่ยครับถ้านวัตกรรมที่กำลังเข้มข้นอยู่บน การวิจัยขณะนี้ซึ่งหลายคนหรือหลายหน่วยงานหรือแม้กระทั่ง ประเทศชาติเรากำลังจะนำเอาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เรียกว่ากัญชากระท่อม ออกไป สู่ตลาดโลกนะครับ แข่งขันเพื่อให้เกิด การต่อยอดนี่คือพื้นฐานขณะนี้ใบกระท่อม รู้ไหมครับว่ากิโลเท่าไหร่ครับ วางขายบนหน้า ออนไลน์ ขายกันแบบ สร้างเศรษฐกิจ นะครับ อีกหน่อยผมว่ากิโลละห้า ห้าร้อยก็ไม่สามารถจะมีตังค์ซื้อได้นะครับ กัญชงกัญชาที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังเป็น สินทรัพย์ที่สามารถต่อยอดนั้นได้อีกมากมายครับท่านประธานครับผมถึงว่ามาตรานี้เศรษฐกิจฐานราก และสามารถข้ามการแข่งขันจากพืช ที่แปลงสัญชาติจากยาเสพติดเนี่ยมาสู่พืชเศรษฐกิจของชาติได้อย่างยาวนานนะครับแล้วสามารถที่จะทำให้คนในพื้นที่นะครับท่านประธานครับที่ อยู่ในท้องถิ่นในฐานรากแท้ๆเนี่ยได้ใช้ทรัพยากรของงานวิจัยดังกล่าวเนี่ยให้เกิดเป็นประโยชน์นะครับต่อประเทศชาติและสู่การแข่งขันของตลาดโลกได้มากขึ้นอย่างยิ่งยวด ถ้าคณะกรรมการ ที่พิจารณาเรื่องการให้เงินเนี่ยได้เร่งรัดนะครับจากเงินกองทุนที่มีอยู่เนี่ยลงไปยังฐานรากแล้วเร่งเพิ่มผลผลิตนะครับแม้กระทั่งผลิตภาพที่เป็นกระบวนการทำงานเนี่ยเสริมลงไปให้กับท้องถิ่นโดยเฉพาะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มี work permit ในการทำงานมากขึ้นและรวดเร็วแล้วสร้างตลาดแรงงานส่งออกเพื่อให้เพื่อเศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ยเจริญเติบโตเป็นสินทรัพย์หรือแม้กระทั่งการปลูกใบยาสูบ การปลูกยาสูบนั้นสามารถ นำมาใช้ในการทำไวรัสรักษาโควิดขณะนี้ได้ขณะนี้ใยยาสูบเนี่ยง่อยไปเลยครับท่านประธานครับ ถ้ามีการใช้นวัตกรรมจากจุฬาเพื่อเปิดตลาดต้นกล้าของใบยาเพื่อสร้างไวรัสอันนี้คือนวัตกรรมใหม่ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป